ครับ สรุปนิดนึงครับ
ก็คง <coughs> ที่อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่าน มีข้อกังวลเรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์อะไรต่างๆผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คือผมว่าต้องช่วยกันคิดวิธีนะแล้วก็ว่าจริงๆคนที่เก่งๆนะคือปัจจุบันนี้ดูเหมือนตำรวจมันจะอยู่ ไอ้หน่วยนี้มันจะไปอยู่กระทรวงยุติธรรมใช่ไหมฮะ มันก็ ช้าหน่อยกระทรวงยุติธรรมตามสไตล์ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะแต่ว่าถ้าในแง่ของเนชั่นเองเนี่ยเราเป็นสื่อมวลชน เราก็คิดว่าอย่างที่ผมบอกไว้ว่า <coughs> ของสื่อในเครือเนชั่นเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสื่อเป็น old media เป็นหนังสือพิมพ์ หรือเป็น new media แบบพวกอินเทอร์เน็ตพวก mobile พวกนี้เนี่ยหรือเป็นกลางเก่ากลางใหม่พวกทีวีพวก satellite TV พวกนี้นะ คือเราก็พยายาม ยืนอยู่บนหลักเดิมนะครับคือผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของสื่อมวลชนเนี่ย คือหลักเดิมก็คือว่าการสร้างความน่าเชื่อถือของคอนเทนต์ที่นำเสนอออกไป เป็นสิ่งที่ เครือเนชั่นเองเนี่ยก็ยึดหลักนี้ แล้วก็คิดว่า ในระยะยาวเนี่ย สื่อที่มัน คือข้อมูลที่มันเยอะมากๆเนี่ยนะฮะมันท่วมโลกเนี่ยแล้วมัน overload ของแต่ละคนเนี่ย ในที่สุดเนี่ยมันก็จะกรองตัวมันเองอ่ะ คือผมคิดว่า ใครใช้ใครได้ประโยชน์ใครเหนื่อยอะไรเนี่ยจริงๆเราเลือกได้นะครับ คนที่เสพสื่อเนี่ยเลือกได้เลือกจะเสพหรือไม่เสพ จะได้ไม่เหนื่อยจะได้ไม่เครียด นะเลือกที่จะสนุกก็ได้นะครับแต่ว่าของเนชั่นเองเราเลือกที่จะทำสิ่งที่มัน อยู่บนหลักเดิม หลักของวิชาชีพสื่อมวลชนนะครับคือการสร้างความน่าเชื่อถือครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณอดิศักดิ์ครับเรียนเชิญคุณมนทินีครับ
ก็หัวข้อก็คือวันนี้คือใครทำใครใช้ใครเหนื่อยใช่ไหมคะงั้นขอสรุปตรงนี้ <laughs> ใครทำใครใช้ก็คงชัดเจนนะคะ คือโลกแห่งอนาคตคือ user เป็นคนทำและ user เป็นคนใช้ นะคะ ซึ่ง เขาก็จะได้ประโยชน์ เพราะว่าก็จะ มีทางเลือกให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของความเหนื่อยเนี่ยต้องขอยกให้ทางฝั่งคอนเทนต์กับฝั่งมีเดีย ด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่น่าจะเหนื่อยมากขึ้นในเรื่องการทำรายได้นะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย ถึงแม้ว่าทรูจะไม่ได้ทำธุรกิจคอนเทนต์นะคะ แต่เรา จริงๆเราไม่สนับสนุนการที่เป็น pirate เลย นะคะ เราสนับสนุนการที่คนมี creativity สามารถที่จะทำรายได้ได้นะค ฉะนั้นเนี่ย ก็เชื่อว่า True แล้วก็ Operator เจ้าอื่นไม่ว่าจะเป็น AIS dtac เนี่ยก็คงจะต้องเหนื่อย แต่ก็คงจะยินดีเหนื่อย นะคะยินดีเหนื่อยในการที่ทำให้ คนสามารถเข้ามา หาข้อมูลหาสิ่งดีๆได้ผ่านทุกเทคโนโลยี ขณะเดียวกันมีระบบ Payment ระบบในการเก็บเงินให้คนที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์ได้ประโยชน์ด้วย นะคะเราคงจะเหนื่อยตรงนี้ แต่น่าจะเป็นเหนื่อยที่แบบเป็น benefit ในยุคของ Social Network
ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้นะครับผม เชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาฟังเสวนาในครั้งนี้ก็คงได้รับประโยชน์รวมถึงได้รู้จัก เครือข่ายสังคมออนไลน์มากขึ้น แล้วก็คงได้เห็นประเด็นต่างๆรวมถึงแนวโน้มนะครับในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมก็ใคร่ขอบพระคุณทั้งผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็วิทยากรทุกท่านในณที่นี้ครับผมขอบพระคุณมากครับ ขออนุญาตส่งต่อ หน้าที่ให้กับพิธีกรหลักในรายการนะครับคุณนกครับ
ค่ะแล้วก็ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะจากโครงการเปิดโลกลันเกียร์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะท่านประธานในวันนี้ เป็นให้เกียรติเป็นผู้มอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ให้กับวิทยากรทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญวิทยากรทุกท่านทางเวทีด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างค่ะอาจารย์จะได้ถ่ายรูปสวยๆนิดนึงค่ะ ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.ประสิทธิ์ประพินมงคลการนะคะผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ค่ะ ค่ะแล้วก็ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญคุณอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนกิจผู้ทรงคุณวุฒิจากบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณมนสินีนาคปนันท์ผู้ทรงคุณวุฒิจากบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ดร.ยันยงเต็งอำนวยผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ moderator ของเราในวันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกรีสินธุพินโยค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในช่วงต่อไปนะคะก็ยังจะมีช่วงไฮไลท์ของการจัดงานในวันนี้นะคะก็เป็นช่วง ของการมอบรางวัลสมาชิกดีเด่นของโครงการเปิดโลกลานเกียร์เดี๋ยวเราจะมีวิดีทัศน์เปิดให้ได้รับชมกันนะคะ เชิญแขกท่านผู้มีเกียรติอยู่ชมวิดีทัศน์กับเราก่อนนะคะแล้วก็ร่วมเป็นเกียรติในการมอบของรางวัลสำหรับสมาชิกดีเด่นของเราในปีนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีวิดีทัศน์เนี่ยให้ทุกท่านได้ร่วมชมได้ร่วมรำลึกถึงความหลังในรอบ1ปีของเราที่ผ่านมากับการจัดกิจกรรมโครงการเปิดโลกลานเกียร์และการอบรมครั้งต่างๆที่ผ่านมาของเรานะคะ ค่ะขอเชิญชมวิดีทัศน์เลยค่ะ
เปิดโลกลานเกียร์คืออะไร คำว่าลานเกียร์คือลานกว้างใต้ร่มจามจุรี ภายในคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นลานอเนกประสงค์ที่ใช้จัดกิจกรรมทั้งของคณาจารย์และนิสิต ดังนั้นคำว่าเปิดโลกลานเกียร์จึงมีความหมายเชิงในคือ การเปิดคณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งมีลานเกียร์เป็นศูนย์กลาง ออกสู่สายตาของสังคมภายนอก และเชื้อเชิญให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน ผ่านกิจกรรมอบรมที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จัดขึ้น เพื่อถ่ายโอนองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรม สู่สังคม โดยไม่หวังผลกำไร โครงการเปิดโลกลานเกียร์จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อถ่ายโอนองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่เหมาะสม สู่สังคมทุกระดับ สร้างเครือข่ายความร่วมมือสังคมแห่งการเรียนรู้ ระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ กับองค์กรภายนอก หรือกับชุมชน เผยแพร่ความชำนาญด้านวิศวกรรมศาสตร์ของคณาจารย์ให้สังคมรับทราบ จะเป็นในลักษณะการบรรยายหรือการบรรยายเชิงปฏิบัติการ เน้นการให้ความรู้ร่วมกับการสาธิตให้เห็นจริง หรือในบางกรณีให้ทดลองปฏิบัติในบรรยากาศสบายๆ เนื้อหาเข้าใจง่าย แบบเล่าสู่กันฟัง หรือเรียนรู้ร่วมกัน เนื้อหาการอบรมมีความหลากหลาย ครอบคลุมทุกสาขาทางวิศวกรรมศาสตร์ กิจกรรมอบรม โครงการเปิดโลกลานเกียร์ จัดขึ้นทุกวันเสาร์ที่ 3 ของเดือน ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยในรอบ1 ปีที่ผ่านมา ได้มีการจัดกิจกรรมอบรมในหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ รู้จักหุ่นยนต์กับแชมป์โลก การรู้จำใบหน้า ค้นหาคนจากภาพ เรียนรู้การใช้งาน GPS และแผนที่นำทาง การประดิษฐ์เครื่องตรวจวัดแสงสำหรับคนตาบอด รังสีไม่ใช่เรื่องไกลตัว อันตรายหรือไม่ การประหยัดพลังงานในครัวเรือนทำอย่างไร การกัดเซาะชายฝั่ง แผ่นดินที่สูญเสียไป ใครเป็นต้นเหตุ เทคโนโลยีการผลิตไบโอดีเซล The Climate Conversation Online and Related Social Software Research Next Generation Network Future Internet Next Generation Network Terabit per Second to Home การจัดการฝุ่นและอนุภาคแขวนลอยในอากาศสำหรับอุตสาหกรรม วิศวกรน้อยถอดประกอบเครื่องจักรกล การแก้ปัญหาในอุตสาหกรรมด้วยการจัดการโซ่อุปทาน ระบบควบคุมและตรวจวัดวิเคราะห์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม เทคนิคการลดค่าไฟฟ้าสำหรับภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจ เทคโนโลยีถ่านหินสะอาด การอนุรักษ์พลังงานจากมหาวิทยาลัยสู่อุตสาหกรรม สังคมออนไลน์ ใครทำ ใครใช้ และใครเหนื่อย รางวัลสมาชิกดีเด่น คัดเลือกจากบุคคลที่ให้ความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรม โครงการเปิดโลกลานเกียร์ นับตามจำนวนครั้งที่เข้าร่วมกิจกรรม มีรายนามดังต่อไปนี้ 1. นายโอฬาร ชินอำนวยสุข
แล้วก็เลยลองมาเข้าร่วมกิจกรรมเปิดโลกลานเกียร์ดู ก็ว่ามีหัวข้อที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งลักษณะการให้ความรู้ก็เป็นการบรรยายแบบเข้าใจง่ายๆนะภูมิใจที่ทางโครงการให้เกียรติ
2. นายกี่ยง ทรงสินสุนทร
มีงานอดิเรกก็มาเปิดโลกลานเกียร์เนี่ยเพื่อนแนะนำมาให้มาอบรมที่นี่สิ่งที่ไม่มีโอกาสได้เห็นก็ได้เห็นจากสัมมนาแต่ละหัวข้อนี่มีประโยชน์ก็ต้องขอขอบคุณที่เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไป
3. นายเกียรติชัย พิพัทราวงศ์
รู้จักงานเปิดโลกลานเกียร์จากเพื่อนแนะนำให้มาเข้าอบรม คิดว่ากิจกรรมเปิดโลกลานเกียร์เป็นความกรุณาของทางคณะวิศวกรรมทั้งอาจารย์แล้วก็นิสิตพยายามที่จะนำความรู้ในห้องเรียนถ่ายทอดให้กับประชาชนรู้สึกว่าการเตรียมการของทางเจ้าหน้าที่มีความพร้อมที่จะให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ความรู้อย่างเต็มที่จากการที่ได้มาหลายๆครั้งความรู้ที่ได้นี่ก็เก็บเป็นฐานความรู้ไว้ใช้ในชีวิต
4. นายจงสฤษดิ์ เล็กมณีโชติ
โครงการเปิดโลกลานเกียร์นะฮะก็คือเป็นโครงการที่ดีฮะที่มีการถ่ายโอนความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ฮะสู่สังคม และกระผมก็ขอขอบคุณทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะวิศวกรรมศาสตร์คณาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการเปิดโลก
5. นายกิติพงษ์ เจริญกิจจานุกิจ
ประโยชน์ของการเข้าร่วมกิจกรรมมันเป็นเหมือนอาหารสมองนะครับ จะฝากถึงสมาชิกโครงการถ้าท่านสนใจที่จะหาความรู้แล้วก็พัฒนาตนเอง อยากรู้ว่าการเปิดโลกลานเกียร์ของคณะวิศวกรรมเนี่ยมีอะไรที่เป็นประโยชน์แต่ตัวท่าน ลองเข้ามาสัมผัสดูเลยครับ
และ 6 นายสุมน จันทรานุพงศ์
ว่าโครงการเปิดโลกลานเกียร์เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะฮะเป็นโครงการที่บริการ สังคมแก่บุคคลภายนอกมหาลัยนะฮะประโยชน์ที่เราจะได้รับก็ได้ความรู้เนี่ย ที่มาสัมมนามาอบรมเนี่ยจะได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าประยุกต์ใช้ในสายงานที่ใกล้เคียงที่ตัวเองทำงานอยู่
ท่านแรกคุณโอรานชินอำนวยสุขค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านที่สองคุณกี่ยงทรงสินสุนทรค่ะ ท่านที่สามคุณเกียรติชัยพิพัฒราวงศ์ค่ะ ท่านที่สี่คุณจงสฤษดิ์เล็กมณีโชติค่ะ ท่านที่ห้าคุณกิตติพงษ์เจริญกิจจานุกิจค่ะ ท่านที่หกคุณสุมนจันทรานุพงศ์ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณบดีค่ะที่ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัล ของเราในวันนี้นะคะ ในโอกาสสุดท้ายนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปดิฉันใคร่ขอประชาสัมพันธ์ กิจกรรม ครั้งต่อไปของโครงการเปิดโลกลันเกียในเดือนธันวาคมนะคะได้แก่เรื่อง สำหรับเรื่องถัดไปนะคะในเดือนธันวาคมได้แก่เรื่องสุขาภิบาลและความปลอดภัยในที่อยู่อาศัยซึ่งจะเป็นการให้ความรู้พื้นฐานแก่ท่านในเรื่องระบบน้ำประปาระบบระบายน้ำ การบำบัดน้ำเสียและระบบป้องกันอัคคีภัยในที่อยู่อาศัยทั้งนี้ก็เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในสำหรับในที่อยู่อาศัยของท่านเองในการที่จะพูดคุยกับช่างหรือว่าในการต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในระบบที่เกี่ยวกับ สุขาภิบาลต่างๆนะคะเราจะมาพบกันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์อีกครั้งหนึ่งในเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันที่ 19 ธันวาคม โดยจะ ให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งบนหน้าเว็บนะคะทุกท่านที่สนใจสามารถติดตามผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.eng.chula.ac.th คลิกมาที่เปิดโลกลันเกียนะคะแล้วก็สามารถสมัครผ่านหน้าเว็บเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันใคร่ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้ทั้งท่านคณบดีท่านรองคณบดีท่านวิทยากรทุกท่านแล้วก็ ท่านสมาชิกผู้ได้รับรางวัลที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้ขอ กราบขอบคุณและสวัสดีไว้ณโอกาสนี้ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปด้วยร่วมกันนะคะ สำหรับวิทยากรนะคะขอเชิญถ่ายรูปร่วมกับท่านคณบดี